มันก็ทุกข์ก็ลงมาซะ
สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มสองประเมาสบายดียามเช้าๆผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเราเอง
เดี๋ยวเบิดเลย ผมมันเขียวเบิด
สวัสดีเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งไทย โอ้เสียดายได้เกี่ยวทิมนะนะเฮ้ย
เข้า ไปยังฮะ
<coughs> เสียดายเลยว่ะ
ไม่ได้อะได้ได้มัน
ว่ากับปาลี คลิปนี้จะนำเสนอมามาเบิ่งกะเนาะ มาขอกะน้ำปาลีว่านนี่ว่า ได้บ่ให้เพิ่นลกเป็นหมัดไว้ให้อัน ให้คนงานลกเป็นหมัดไว้ให้ปลาดำ ได้พี่น้องได้ผู้ตาผู้ เป็นเขาดอ ปาลีก็ยัง <coughs> ยังสองบ่ย
สองแหละ
ปาลี <laughs> ปาลีน่ะขี้ตากับบ่แกะ
หน้าเขาบ่ช่วยมันบ่อยากเข้ากล้อง
เขาก็เขาว่าเสียกอ้ายผู้บ่าวบ่เฮ้ย บ่ โว้ย ปานมันสิก้อนเฮากับปัดนี่ปานสิเห็น
แค่กับปั้นกันยาแล้วหนาบ่ท่านช่วยไง
ปานสิเห็นนี่
ตื่นมากก็วนน้ำแต่น
ธรรมชาติเนาะพี่น้อง
ไอ้หน้าเฮ้ย
ปาลีนี่โชคดีหน้าแคมเฮือนเฮือนแคมนา
ไม่ได้แก่เป็นไงบ่
แม่นโชคดีอีหลี
ไปฮุบไปหอก
ก้าปาลีน่ะเพิ่นตกลายตกเผืองามเด้ปลาเมา สิเอาเขาอีมุมไปใส่ว่าฉันห่วงใหญ่
ห่วงใหญ่ห่วงยาวเด้อ
โพเดี๋ยวให้อัน
สิสะออนซะ งามได้เขาอันนี้นะ
ปาลีอยากดำตามันเลยสิให้คนอยู่ทั้งบ้านโลกให้เนาะปลาเมาสิเมื่อหน้าสาวแพงเมื่อนี่ มื่อนี้งานลายอยากเมื่อเลาะน้ำหน้าเนี่ย
อืม น้ำลายอยู่เฮ้ย
ฮะ
น้ำหลายจะเขื่ออะไร
บ่ท่านเลาะมีแต่จ้าหากบ่ท่านไป
อืม
ตอนเช้ากับตะเวนกำลังขึ้นเนาะ ปาลีนี่ยังแต่แต่ สองไห้เท่านั้นแหละค่าตะกาย
ดำมันแหละมันหวาน
ทงหน้ากะเคี้ยวสะอุ่มงามคัก เพราะว่าส่วนลายกับคนแล้วแหละเนาะ ยังแต่ส่วนหน่อยที่ยังบ่ทันแล้ว
ไป
ก็เห็นร้านอย่างได้บางใดนี่
งานไปถามเหมือนงาน
นะ ไปแล้วอัญญานไข่เน่า เมื่อวานนี่เพิ่นมันแดดแดดเนาะมาหาเพิ่น ไปซอยป้าเด้อลูกเด้อสู้เคยไป มันจังแล้ว
ไปบ่เละได้บ่เลย
สู้บ่ไป บ่แล้วได้บ่ เคยไปกับแม่ใหญ่แต่น้อยๆพอ ค่ำมืดปืดตาจึงได้มาหอดเทือน ไปแก่กะจนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี่ไปค้นกะอยู่หน้าอะไรพอ
อืม
เพิ่นพาผัวไปเอ็กซเรย์เนาะเว้าถึงสาวแพง ปกติไปหาหมอก็สิบ่เฮิงบัดนี้โลเฮิงจนมืด
ง่ายมือ
ว่านนี่
อันนั้นเนาะ
เพื่ออันนาเด้เพื่อซื้อของมา รถสามทุ่มกว่าได้ออกไปค้นกะเพื่อแล้วจนสี่ทุ่ม สี่ทุ่ม เศษๆนี่แหละจึงได้เขาจึงได้แล้วเฮ้ย
ใช้แก่ไปให้กะหน่อยกลับบ่
บ่แล้วไอ้ครับกับไอ้แพงออกไปไถหน้าถา เมื่อวาน
อืม
อีแพงแล้วได้ไป ได้ไปแก่ก้าเองของผัวเพิ่นตีนไข่ เพิ่นก็ลุยเองตีบาทนี่
แห้งแล้วแล้วแห้งนะ
แล้วแล้ว ได้เท่าแพงนะแล้วไปซอยเท่ากับไถนา บัดนี้นั่น เพิ่นสิวางแผนกันได้และโหลดจนเต็มกะเอากะ <laughs> กะจนเต็มโหลด <laughs> โหลดจนเต็มกะ <laughs> กะจนเต็มโหลด จักสิได้อันหะหกจะว่าหกร้อยกว่ามัดผู้จักหรือจังใด
ว่าที่หกขวดหลายตื่นได้อเถอะ
หรือหะ
อืม
บ่เบิดกาไว้อันซ้ำมืออันนั้น
ใหม่อีก
มือมือหนึ่งคำผู้แลตะกลม มือมือวันชิ้นจุ่มเฮาผัดบ่ได้คาดให้คาดหน้า ฮะ ประมาณนั่นแหละผัดก้าเข้มก้าแบบนี้แหละโอ้ยว่าดำบ่เปลือง
น้ำบ่เปื้อนนะเท่า
ดำบ่เปลืองอันนี้นะ ฟังเบิ่งเนาะคันได้เป็น ได้เป็นสิบกว่าคนมันก็
อืม
คอยว่าประมาณฮะ ประมาณหกร้อยได้บ่ฮะโอ้ยก้าตาหนึ่ง มันหักตายาวๆบ่ได้ถามสาวแพงนะสิว่าหาหกร้อยเลยได้ยินเพิ่นจากัน เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ซ่องสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาเว้าอันพังๆไปซื่อๆ จักมีไผแน่ถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะสิไปซอยมื้อนี่ กับพี่น้องบ้านน้ำโมงเฮาเองนี่ล่ะบ่ได้มีถิ่นอื่นดอก ถิ่นอื่นเขาเจ้าเมื่อแหละ <coughs> ปาลีจ้างจักคนก็วาน
เก้า
เก้าคนผู้ปาลีก็จนเก้าคนจังได้ได้อัน
บ่ได้ว่า
เออ
ง่าย
พอรุ่นใด บ่ได้ยากเลยตะกลม
แม่นบ่
มาลุยให้ป้าหน่อยเด้อ <laughs> ก็ชีว่าลุยไว้นี่ ป้าลี่ผัดเฮ้ย ผัดเอาไปแส่ใส่สบานนี่ อันโตสีดำไปลงใส่ท้าบัน
อ๋อก็ลกได้ละก็ ปลาไม่ตามัน
ป้าเมียนตาก่อนเนาะ
แล้วแล้วก็บัดลูกสิไทยเองก็สิค้นขึ้น
อืม เมาในได้ปะบ่มีคนคนหลดกับไปพอ หงยังสิไปดำหน้านางแพง คนมันก็สิมืออื่นพอแล้วสิได้คน เนาะเฮ้ย คนไปเสไว้ให้หน้าเนาะ
เด็กกระทางหลุดนั่นดิ
อืม
ที่น้ำเสแต่ฉันบ่มีจูบใส่จังพอดีแส่ทางหลุดนั่นแล้ว
เออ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 เฮ้ยแมน
อืม
ให้
ไปแส่ทางหลุดนั่นไว้
แมนให้อ้ายจูบใส่เด้อเลยโต้นพอดีจูบใส่หน้าเลยฮะ ใส่ไว้ทางฮะ คันฉันบ่ได้ได้นี่เผื่อสิไปเคลียร์หน้าสาวแพงจากสิโง่มา
ดูใช่ป่ะเนี่ย
เออบ่ดูได้ใช้ลูกกลมหนัง
แม่นแล้วดูใช่แน่ก้าอันที่ลกง่ายเนี่ย
นะ <laughs> แม่นนั่นแหละแนวมัน
ลกแห้งแห้งง่ายอันน้ำใส่นั่นโอ้ย
แม่น
น้ำไปลกทางมีน้ำก้อนเอาเฮ้ยข้างหางนั่นมีน้ำคือเตรียมซ้ำลูกป่องมาก
แม่นแม่น
มาดำตัวนี้ ด้วยหน้ากะนะตันกับงามได้กี่มัน
โทรไปหา สาวซุยให้ขึ้นไปบอกป้าดำเนาะพี่น้องให้มาเอา กะแปนไปดำให้มันแล้วของหน้าป้าดำ พวกมันยังเศร้านี่ ป้าเมาก็สิไปซอยเวียกสาวแพง ไปเตรียมก่อนเนาะหน้าไก่อยู่บ้านนาการพอ จักสาวแพงสิให้ป้าเมาเห็ดยังแหน่ ได้ยินเพิ่นว่าให้เห็ดกับข้าวออกเมื่อว่าซะ ฟังเบิ่งเนาะจักสิเห็ดแบบใด ป้าท้องฟ้ายังด่างอยู่เด้อเฮ็ดยังออกอยู่
กูก็กินเห็ดกินฮ้อนน้ำหมู มันสิโลกก็ต้นนี้
บ่ได้กินเฮ็ดกินเนาะข้าวปลาลี่คืออยากงามแท้บ่
โอ้นี่แหละ
กล่องขึ้นนะเฮ้ย
อืมก็เคี้ยวงามอยู่
เบิ่งข้าวปลาลี่นี่งามอะไร น้องเก็บว่า ปาลีมีคนงานดีคือดีแท้ว่าซั่น
ได้ได้ปารีเมื่อยปารีคืออยู่คนเดียว
มันบ่ไหวติบ่
โอ้ยปารีคือสิตายภายหน้าเลยต้องเก็บเลย
กะงามอีหลี
งามเห็นมัน
อ่ะมันลกนี่ไปแหงกลก
เรือนา
งามพันเรือหน้าเนาะ
ฮะ
ลกข้างๆไปแหงกลกหน่วย
งาม มันเปิดเป็นเขาอัน เป็นเขาอันสุกสะเนาะ
แม่น
ปา
โอ้ยเผื่อมันสิชุกเขา
ปาลีตกกะที่สัมพ่อจึงว่าลกพอดีกลมในแตงว่ะ ลกง่าย
เราใส่ปุ๋ยแห้งสีงามได้ตา
โอ้ยบ่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่สำนึกก็พอแห้งเลย
แม่ลกง่ายแล้วก็บ่อันนั้นเนาะ
แม่น นี่นะนี่นกมันก็ง่ายอยู่ได้นี่นะมันหัก มันชุกจ้า
มันเหลือหน้าปลาลี่เลยสิเกี่ยวไปใส่อันน่ะ เกี่ยวไปให้งัวกิน
เดี๋ยวไปให้งัว งัวก็หิวพองัว
<laughs> มันบ่แค้นบ่ตะกลม
บ่
อืมไข่เลยสะ
บ่แค่ จ้าจะแก่หางแก่แก่มันก็กินในงัว
โอ้ หน้าปลาลี่นั่นหางกองขึ้นงามอีหลี โอ้
เขากำลังแตะ
เขียวอมทุ่มอยู่แต่กกแต่กอ
อืม
สองแถวเนาะปาลี
แม่น
หน้าสองแถว
งามเด้อว่าเขาปีนึงงามจากงามกว่าปีงามกว่าปีแล้วอยู่เด้อ
แมน ผุยยังเฮ้ย
ต้องว่ากันไทยนี่เขียบเรื่อง
โอ้ นี่กะ
แอบยังเฉลี่ยของเจ้า
กะตานี่สิให้อันคนมาโลก
เขียบเรื่องได้แต่เจ้าใส่ ของเราผู้ใหญ่ดูชื่อเขียบเรื่องให้ กี้เขาจะเอาหลุยแตน ปีแรกข่อยเอาหลุยแตน
เลือกเอาแต่โตมันงามเนาะปาลี่
เออ
เลือกเอาแต่โตมันงามโตได้มันอันน่ะก็ไว้ให้งัวกินเค็มๆมันขี้ลายกะ
มองอันนะมองมันขึ้นใหม่นะเอ็งเอาปูนมาใส่นั่นน่ะเถอะ
เออ
ลูกกลมพ่อเหรอบ่ โอ้ย
สิพ่อยังลูกกลมมาเกี่ยวเอาเบิดนี่เอาไปไว้ให้มัน
แต่สิเอาสอบเดียวนั่นสิ เขาบ้านใช้
มีเวียกบ่ หน้าบ่ทันแล้วว่าซั่น โอ้ย
หน้าแม่เพิ่น
สิไปซอยแม่เพิ่นหน้าบ่ทันแล้ว ปาลี่สิได้เกี่ยวเองอีกแหละ เออบ่ได้บอกอันเขาผูกงัวมาเกี่ยวนะเฮ้ย
อืม บอกอันนี้ไม่ใช่ บ่ได้มีงัวเอาเครื่องมาตัดให้มันจำกว่านี้ แต่เรื่องนี่เขา
ง่ายคันบ่พอใหญ่
ฮะ
คันบ่พอใหญ่
ไปไงใช้
แล้วมีเครื่องอาดอาดเขาเดียว
ไปไงใช้
พ่อใหญ่พามมาแล้วเรามีเครื่องอาดอาด
ว่าอย่างง่วงกินอิ่มไปตื่นก็
แม่นฮะแหละ อะไรก็มีฮะแหละคันสิมีเวลามาตัด
น้องใช้ลูกกล่องนี่เป็นแนวว่าคือบาทของใช้บาทโอ้ตีตนอ้ายว่านี่
ให้
ใช้หน้านะ
ให้ป้าดำมาเลยมันถามป้าดำดูคันป้าดำหน่อยป้าดำเกี่ยวเมื่อให้งัว
อืม
สิได้ลงสามหน้าเฮ้ย
เออ
เออให้ป้าดำมาโต๊ะก็บอกป้าดำให้เกี่ยวออกซอย
อืม
สิขอปิดคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ พามาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง ทั้งปาลี เพราะมีแต่เฮ็ดเวียกตื่นมากก็ห่างหายกันไปเฮิงๆเติบ ไผกะเวียหนาเวียกหนางานเนาะ
แม่น่ะนะยามเวียกยามงานนี่แหละ
บ่ได้ บ่ได้ไปทางใดป้าเม้าก็มีแต่หันหน้าเมื่อหน้า ขอขอบใจหลายๆเนาะผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มขอขอบพระคุณหลายๆ สบายดีสบายดี
สบายดีลูก ไม่ได้ตื่นมากก็บ่เห็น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 ของผู้เดียวนะเฮ้ย
แมน
เห็นก็ทุกข์ก็ลงมานี่แหละนี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิป